สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV เขาว่ากันว่านะครับการทำสิ่งใดเนี่ยก้าวแรกมักจะสำคัญแล้วก็ยากที่สุดเสมอนะครับรวมถึงเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะหุ้นต่างประเทศมันจะซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่จะเสี่ยงไปไหมและกองไหนดีนะครับคลิปสั้นๆนี้จะช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาเดินไปซื้อกองทุนได้แบบมั่นใจเลย อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าก้าวแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเมื่อเราได้มันมาแล้วเนี่ยโอกาสบล็อกจะสูงมากนะครับเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวครับการลงทุนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราก็คุยกันมาแล้วว่าต้องจัดพอร์ตยังไงมีแบบ target date เลือกให้ดูมี portfolio in action ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าหลายท่านเนี่ยก็พอเข้าใจแล้วแหละว่าการลงทุนเนี่ยมันต้องมีทั้งในประเทศนอกประเทศนะครับโดยเฉพาะยุคหลังโควิดเนี่ยการลงทุนในส่วนของต่างประเทศเนี่ยน่าจะค่อยๆโดดเด่นเป็นเนื้อเป็นหนังมากขึ้นนะครับการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยหลายคนยังไม่ได้ไปเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับรู้สึกว่ามันไกลตัวแล้วก็มีความเสี่ยงสูงหรือเปล่าเวลาเราลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักนะครับแต่ผมได้แนะนำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้าท่านจะลงทุนวันนี้สามารถที่จะเลือกใช้กองที่เป็น Global Passive Investment ได้ทำให้ท่านสามารถทุ่นแรงแล้วก็สามารถกระจายการลงทุนเนี่ยไปที่หุ้นต่างประเทศได้แบบค่อนข้างจะสบายใจแล้วก็สะดวกมากๆนะครับวันนี้ก็จะมาต่อในประเด็นนั้นนะครับจากคำถามหลังไมค์ที่มีเข้ามาค่อนข้างมากนะครับต้องบอกได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบกองทุนให้ท่านสามารถตัดสินใจได้แบบพรุ่งนี้รู้เรื่องเลยนะครับไปกันเลยดีกว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องลงทุนนะครับแต่ไม่รู้จะลงอะไรดีเพราะเสียวนะครับสมมุติว่าท่านเป็นนักลงทุนเพิ่งจบใหม่หรือว่าจบมาสักประมาณ5ปี10ปีนะครับ สัดส่วนของท่านที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้เนาะก็คือมีกองทุนหุ้นนั่นแหละคือสีฟ้าทั้งหมดเนี่ยเนาะจะเป็น growth จะเป็น value จะเป็น income อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจนถึงช่วงประมาณเกือบเท่าไหร่20ปีก่อนเกษียณคือประมาณ45เนาะสัดส่วนหุ้นเนี่ยคือแบบ80 90 95เลยนะครับแต่คำถามก็คือว่าในเมื่อฉันยังไม่รู้ฉันยังไม่เข้าใจฉันยังไม่มีเวลาที่จะเลือกศึกษามันเนี่ยจะลงทุนอะไรไปก่อนได้บ้างนะครับคำถามนี้สำคัญเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่ายิ่งลงนานยิ่งลงเร็วยิ่งเริ่มเร็วผลตอบแทนยิ่งทบต้นโอกาสสำเร็จเกษียณสุขยิ่งมีมากขึ้นนะครับวันนี้เรามาแก้ปัญหานั้นกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยถ้าท่านมีโอกาสกดไลค์เบาๆหรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเชิญชมกันได้นะครับไปกันต่อเลยนะครับสัดส่วนเนี่ยเราพอทราบแล้วถ้ายังไม่ทราบนะครับสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ผมมีอธิบายไปแล้วนะครับว่ากราฟนี้ดูยังไงแล้วมันจะเป็น guideline ให้ท่านสามารถจัดพอร์ตในเบื้องต้นยังไงได้บ้างนะครับเราไปกันเลยดีกว่านะครับว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศมีตัวเลือกอะไรที่มันสบายใจบ้างแต่ก่อนอื่นเราไปดูข้อมูลที่น่าสนใจจาก JP Morgan ก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะไปเลือกกองทุนหุ้นเนี่ยหุ้นมันดีจริงๆหรือเปล่านะฮะให้ดูช่องเดียวครับคือ10ปีเฉลี่ยย้อนหลังนะครับจะเห็นว่า กล่องที่ผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ เฉลี่ย 10 ปี ก็คือหุ้นที่เป็น Develop Market Equity ตรงนี้นะครับ สีดำ และถ้าลองหรี่ตาดูก็จะเห็นว่าสีดำๆเนี่ยมันก็เกาะอยู่แถวๆบนๆเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ ส่วนหุ้นที่เป็น emerging market เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้เนาะแพ้ IG bond investment grade bond เนาะแพ้ emerging market debt นะครับ high yield bond แล้วก็ REIT นะครับ แต่ผลตอบแทนก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ 5.4%เฉลี่ยตลอด 10 ปีเนี่ย ถ้าเราเป็นนักลงทุนเนาะ แล้วได้ลงทุนตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วเนี่ย 5.4 ต่อปี ผมว่ามันก็โอเคเหมือนกันนะ กับการทิ้งไว้ใน index โลกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ JP Morgan บอกแล้วว่าการลงทุน 10 ปีขึ้นไปผลตอบแทนของหุ้นน่าจะเป็นที่พอใจเผลอๆ จะดีที่สุดในกลุ่ม Asset Class ทั้งหมดด้วยนะครับ ทีนี้แล้วในหุ้นแต่ละกลุ่มเนี่ยมันเลือกยากหรือเปล่านะครับ เราไปดูอีกอันหนึ่งกันเลยดีกว่า JP Morgan บอกว่าเจาะลงไปนะครับที่กลุ่มที่เป็นหุ้นนะครับ ถามว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเลือกผลตอบแทนต่างกันยังไงนะครับ ดูตัวล่างนะครับเป็น local currency นะครับ ก็จะเป็นว่าเอ้ย13.9 9.0 นะครับ ผลตอบแทนทั้งหมดเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นบวกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านลงทุนไม่ว่าในตลาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Topix Euro X UK นะครับ Asia X Japan FTSE Asia นะครับ หรือว่า MSCI Emerging Market นะครับ ถ้าถือได้ถึง 10 ปีเฉลี่ยต่อปีจะเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อยืนยันแล้วว่า ถ้าท่านจะลงทุนจากนี้ไป 10 ปี 15 20 ปีเนี่ย การที่เราอยู่ในสินทรัพย์หุ้นอย่างน้อยสถิติย้อนหลังบอกว่าท่านน่าจะได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถึงแม้ว่าผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวมันจะเป็นบวกก็จริงนะครับ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีวัฏจักรเศรษฐกิจ ตลาดขาขึ้นขาลงเนี่ยมันมีขาดทุนนะครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ชัดๆทุกวันนี้นะครับFidelity ก็บอกว่าใช่ครับ มันมีผลขาดทุนในระหว่างนั้น ตามวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเนี่ยจะมีผลตอบแทนเป็นลบเยอะที่สุดเลย และเป็นกลุ่มเดียวที่ขาดทุนด้วยนะครับ เทียบกับตราสารหนี้กับเงินสดนะครับ หุ้นจะขาดทุนได้ แต่ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยเท่านั้น ซึ่งโดยเฉลี่ยในอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยจะยาวนานเพียงแค่เฉลี่ย 9 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นตลอดอายุการลงทุนของเราเนี่ย30 40 ปีจนเกษียณเนี่ยเราจะมีช่วงที่เป็นวัฏจักรเศรษฐกิจถดถอยนะครับ recession จะมาทุกๆ 8-10 ปีเนี่ยถ้าเราสามารถทนมันได้ภายใน 9 เดือนนั้นที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทุกข์ระทมมันจะแดงเถือกมันจะขาดทุนผลตอบแทนกำไรจะหายไปเนี่ยแต่ถ้าเราผ่านมันไปได้ผลตอบแทนในช่วง 3 ส่วนที่เหลือคือ early up cycle นะครับ mid cycle แล้วก็ late cycle เนี่ยผลตอบแทนของหุ้นจะดีกว่าสินทรัพย์อื่นค่อนข้างเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตรงนี้ได้เรียนรู้อะไร การลงทุนในหุ้นมีขาดทุนได้ แต่ถ้าลงทุนผ่าน cycle นั้นไปได้ ผลตอบแทนจะค่อยๆ recover กลับมาสูงกว่าเดิมเสมอนะครับคุณพงษ์มั่นใจอย่างนั้นได้ไง JP Morgan กลับมาย้ำอีกรอบนึงนะครับ บอกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ย ถ้าดูแท่งสีเทานะครับ large cap equity นะครับ 100%เลยนะ ลงเพียวๆเลยนะ ไม่ว่าปีใดๆนะครับคำถามคือเริ่มปีไหนดีนะครับ ต้องรอลงทุนในตอนจังหวะที่หุ้นมันลงก่อนไหมแล้วค่อยซื้อนะครับ รอก็ได้นะครับ แต่ว่า JP Morgan มีหลักฐานให้อย่างหนึ่งครับว่า การลงทุนในปีใดปีหนึ่งนะครับ ย้อนไปเมื่อ 1950 จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้คือ 2020 แล้วนะ อัปเดตจนถึงเดือนมีนาปี 21 นะครับ การลงทุนในปีใดๆ ปี 11 นะครับ 1 year rolling นะครับ ลงทุน 1951 แล้วก็ขาย 1952 ลงทุน 1997 ขาย 1998 นะครับ มีโอกาสเสมอที่ขาดทุนสูงสุดจะอยู่ประมาณลบ 43% นะครับตรงนี้ และก็มีโอกาสที่โชคดีมากๆเลยลงทุนแค่ปีเดียวได้ผลตอบแทนถึง 61% นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ปกตินะครับ เช่นในช่วงปีโควิดที่ผ่านมา ใครลงทุนตอนมีนามาถึงปัจจุบันกรกฎานี้ก็ถือว่าผลตอบแทนเนี่ยน่าจะเป็นหลัก 100% ได้นะครับ ทีนี้ถามว่าเราอยากได้แบบนั้นไหม เราจะเสี่ยงไหมว่าปีไหนดีแล้วเราจะรอซื้อปีนั้นไหม ถามว่าเราจะรู้หรือเปล่า ผมบอกว่าไม่มีใครรู้สักคนนะครับ นอกจากคนที่โชคดีเท่านั้นถึงจะได้ 61% ทีนี้นักลงทุนทำไงฮะ มีโอกาสทำไงได้บ้าง นอกจากการรอปีที่คิดว่าน่าจะดีแล้วลงทุน ก็คือลงทุนไปเลยครับ แล้วก็ใช้เวลาในการทำให้มันเนี่ยตลาดมันค่อยๆ ช่วยให้ความเสี่ยงของเงินลงทุนของเราค่อยๆ ลดลง ถามว่าช่วยยังไงนะครับ ถ้าท่านลงทุนเหมือนเดิมเนาะ แต่วิธีการที่ดีที่สุดอยู่ช่องสุดท้ายฮะ ช่องสุดท้ายคือบอกว่าถ้าท่านถือได้ถึง 20 ปี rolling นะฮะ ถือปี 20 ปีใดๆก็ได้นะครับ โอกาสขาดทุนเป็นศูนย์นะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีสำหรับคนที่โชคร้ายที่สุดคือประมาณ 4% ต่อปี หรือว่าถือ 20 ปีได้ประมาณ 80-100% นะครับ compound เข้าไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อสรุปก็คือว่าถ้าท่านอยากจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่รู้สึกไม่มั่นใจว่าจะลงปีไหนดี 1 คือท่านสามารถรอได้ว่าปีไหนจะมีโควิด 22 23 อีกนะฮะ แล้วค่อยลงแล้วค่อยซื้อ โอเค ท่านถือว่าเป็นท่านที่มีฝีมือมาก แต่ถ้าท่านไม่มีเวลาติดตาม ต้องทำงาน ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ต้องทำภาระอย่างอื่นเนี่ย ท่านซื้อทิ้งไว้แล้วได้ 20 ปี ท่านโอกาสขาดทุนก็จะเป็นศูนย์นะครับ อันนี้เทคนิคง่ายๆ ส่วนต่อไปก็คือรู้อยู่แล้วนะครับ เริ่มก่อนก็รวยกว่านะครับ คนที่เริ่มลงทุนอายุ 25 นะครับ ก็จะมีเงินลงทุนเนี่ยเติบโตเกือบ 2 เท่าของคนที่เพิ่งเริ่มตอนอายุ 35 ด้วยเงินเท่ากัน ด้วยผลตอบแทนเท่ากันนะครับ แน่นอนว่าเวลาที่เยอะกว่าเงินก้อนหลังๆเนี่ยผลตอบแทนจะเกิดขึ้นจากการ compound ของกำไรที่เกิดขึ้นในช่วงปีก่อนหน้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นใครเริ่มก่อนคนนั้นรวยกว่านะครับถ้าลงทุนได้ยาวก็ต้อง reinvest อย่างเดียว อันนี้ก็ทราบกันดีนะครับว่าการลงทุนในกองทุนเนี่ยจะมีทั้ง reinvest คือไม่ปันผลกับกองที่เป็นปันผลนะครับ ถ้าท่านถือได้ยาวๆตั้งใจจะ DCA ไปยาวๆแล้วเนี่ยขอให้เลือกกองที่เป็น reinvest นะครับ ไม่เลือกปันผล ยกเว้นท่านจะเป็นคนที่เริ่มจะเข้าใกล้ฝั่งแล้วนะครับ เริ่มต้องมีบางส่วนถอนออกมาเพื่อใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายนะครับ ให้มีความสุขมากขึ้นนะ ไม่ใช่เราจะอดอยากนะ ให้มีความสุขมากขึ้นนะครับ การเลือกกอง dividend ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เราไม่ต้องการความเสี่ยงเพิ่มละ การซื้อกองทุนที่เป็นลักษณะ dividend ก็น่าจะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ต และเราก็มีเงินใช้ระหว่างทางด้วยนะครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับที่เราจะใช้ในการไปเลือกว่ากองทุนต่างประเทศเนี่ยควรจะเป็นกองไหนหน้าตายังไงเนี่ยคือเรื่องของค่าใช้จ่ายการลงทุนนะครับ จะเห็นว่าในช่วงปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้สึกหรอกถ้าค่าธรรมเนียมมันจะต่างกันแบบ 0.25 กับ 3% เนาะผลตอบแทนคล้ายๆกันนะครับถ้าลงทุนไปถึง 20 ปี เราวางแผนเกษียณเนี่ยการเลือกกองทุนที่ค่าใช้จ่ายต่ำกว่า น่าจะเป็นตัวสร้างโอกาส ให้เรามีเงินในบั้นปลายที่สูงกว่านะครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับกองที่เป็นเส้นปะสีแดงนะครับคือกองที่มีค่าใช้จ่ายกองทุนประมาณ 2% ต่อปี ถ้าลงไป 20 ปีเนี่ยจากเงิน 100,000 จะโตไปประมาณเกือบ 220,000 เนาะแต่ถ้าเป็นกองที่มีค่าใช้จ่ายประมาณ 0.25 เนาะเส้นสีฟ้าประเนี่ยครับจะโตไปเกือบ 300,000 เหรียญกว่าๆนะครับโตเป็น 1.5 เท่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการซื้อกอง Active ที่มีค่า fee สูงๆ หรือว่าการสับเปลี่ยนไป Tactical Trade ไปเทรดมาเนี่ยผมว่ามันมีผลต่อผลตอบแทนในระยะยาวทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับทีนี้เราก็จะเอาปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็พิจารณาเลือกกองทุนที่พรุ่งนี้เราจะไปซื้อได้อย่างมั่นใจนะครับถ้าจะเริ่มได้เลยเนี่ยน่าจะต้องหากองทุนที่ 1 เป็นตัวแทนหุ้นโลกนะครับเพราะเราไม่มีเวลาศึกษามากพอเนาะเราอยากเริ่มลงทุนและให้เงินมันทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เดิมพันบนตลาดใดตลาดหนึ่งเนาะเราไม่รู้นี่ว่า US จะมาหรือจีนจะมาเป็น GDP อันดับหนึ่งของโลก หรือ Japan จะฟื้นเร็วมาก หรือว่าเอเชีย ex Japan จะมีเงินไหลเข้าจำนวนมากนะครับเราก็ลงมันทุกประเทศนะครับเราจะได้เริ่มได้เร็ว ความเสี่ยงต่ำนะครับถ้ามันกระจายตัวหน่อยก็น่าจะดี หรือว่าคลุมทุก sector ของโลกตามน้ำหนักเลยก็น่าจะดีเนาะเราคงไม่แบบอยากจะเน้น tech หรือไม่อยากจะเน้น healthcare มากจนเกินไปนะครับปัจจัยต่อไปก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต่ำนะครับเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าถ้าเรามีค่าธรรมเนียมสูงๆเนี่ยมันจะค่อยๆกัดกินผลตอบแทนของเรา ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยเผลอๆมาดูอีกทีเราอาจจะตกใจได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เลือกกองทุนที่มีค่าใช้จ่ายต่ำโดยเฉพาะปัจจุบันนี้บลจต่างๆเนี่ยก็มีกองทุนที่ข้างในเป็น ETF เนาะเป้าประสงค์คือเพื่อต้องการลดค่าใช้จ่ายให้กับนักลงทุนเนี่ยผมก็ค่อนข้างสนับสนุนในแนวทางนี้นะครับเพราะว่าการลงทุนกระจายตัวแถมค่าใช้จ่ายต่ำเนี่ยก็น่าจะทำให้นักลงทุนได้ผลตอบแทนสุทธิสูงขึ้นนะครับไม่จ่ายปันผลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่จบใหม่เลยหรือว่าอายุ 30 ต้นๆเนี่ยเพิ่งเริ่มจัดพอร์ตลงทุนเริ่มมีเงินเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกกองที่ไม่ต้องจ่ายปันผลนะครับส่วนท่านที่อายุพอสมควรแล้วนะครับอยากลดความเสี่ยงเลือกจ่ายปันผลก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ใช้ 3 ประเด็นหลักข้างบนเป็นตัวตัดสินใจด้วยก็จะขอบคุณมากที่เป็นกองทุนเพราะว่าข้ออ้างน้อยนะครับสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีคนถามว่าจะไปลง ETF ตรงเลยไหมเปิดบัญชีหุ้นไปเลยไหม ในช่วงเริ่มต้นนะครับผมขอแนะนำเป็นกองทุนรวมที่เป็น Global Equity Passive ไปก่อนนะครับท่านจะได้เริ่มลงทุนได้เลยแล้วประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยจะช่วยให้ท่านสามารถเข้าใจตัวเองและก็ปรับการลงทุนได้เหมาะสมมากขึ้นยังไม่ต้องรีบไป ETF ใช้กองทุนรวมดัชนีไปก่อนนะครับเราจะได้เริ่มลงทุนได้เร็วนะครับทีนี้คุณพงษ์มีกองไหนบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมก็จัดมาแล้วนะครับจาก criteria ทั้ง4ข้อเมื่อข้างต้นนะครับและเป็นกองทุนรวมที่ตรงโจทย์เลยสรุปมาแล้วจากทั้งหมด800กองของ FIF นะสรุปแล้วได้ประมาณ7กองนะครับที่เป็นกองทุนรวมลงทุนกระจายตัวในหุ้นต่างประเทศใช้ ETF เป็นเครื่องมือทำหน้าที่ในฐานะ Global Passive ได้ดีนะครับกลุ่มแรกนะครับเป็นกองทุนที่ใช้ ETF เพียงตัวเดียวนะครับเป็นแบบ Passive จริงๆเลยนะฮะคือ KWORLDX แล้วก็เกียรตินาคิน PGE นะครับ Passive Global Equity Hedge นะครับแล้วก็ TMBWD นะครับคือ World Equity นะครับ 3 ตัวนี้เป็น ETF ตัวเดียว ค่าใช้จ่ายจะต่ำนะครับ สังเกตนะครับ เป็น Global Passive กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่เป็นใช้ ETF เหมือนกันนะครับ แต่มีการกระจายหลาย ๆ ETF นะครับ แล้วก็อาจจะมีลักษณะของการ Active บ้าง เช่น มีการเพิ่มน้ำหนักใน Japan เพิ่มน้ำหนักใน Thematic เพิ่มน้ำหนักในกลุ่มที่มีมุมมองของผู้จัดการกองทุนเข้ามาเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็น ETF เหมือนกัน แต่ว่ามีการเลือกน้ำหนักที่ไม่จำเป็นต้องเป็น Passive เสมอไปนะครับ ก็จะมี BCAP GE นะครับ เกียรตินาคิน Global Thematic นะครับ Hedge แล้วก็มีตัว K Globe K Globe ตัวนี้เป็น ETF หลายตัว แต่เลือกใช้ ETF ที่เป็นดัชนีนะครับ ก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างกลุ่มแรกกับกลุ่มที่ 2 นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Principal Global Equity นะครับ ก็มีการกระจายตัวในETF เหมือนกัน แต่จะมีน้ำหนักที่เป็นสัดส่วนที่เป็น Active นะครับ ไม่ได้ล้อตามน้ำหนักของ Index โลกสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูจาก 7 กองนะครับ ก็เริ่มรู้สึกคันไม้คันมือนะครับโอ้โหมันน่าลงทุนทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ผ่านทั้ง4 criteria ที่เราพิจารณากันนะครับก็จะมีตัวที่เป็นค่าใช้จ่ายนี่แหละที่น่าจะเป็นตัวตัดได้นะครับ ว่ากองไหนจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับ ผมก็เรียงมาให้แล้วแหละว่า total expense เนี่ยก็คือจากต่ำไปสูงนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ต่ำกว่า 2%เนี่ยผมถือว่าเป็นกองที่ผ่านทั้ง4 criteria นะครับสามารถพิจารณาลงทุนได้ กลุ่มที่สูงกว่า 2%เนี่ยผมคิดว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างกลางไปทางสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลต่อผลตอบแทนในระยะยาวได้ ถ้าอยากจะเริ่มลงทุนวันนี้แบบยาวๆถือลืมๆเนี่ยผมว่า 3 ตัวแรกน่าจะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ แต่ก็จะมีdetail ของตัว ETF ที่ต่างกันไปนะครับ โดยที่ 2 ตัวแรกเนี่ย World X กับ PGE เนี่ยใช้ iShares MSCI ตัวเดียวกัน แต่ตัวที่เป็นฐานไทยนะครับก็จะมีการใช้ ETF ที่ต่างไปคือตัว LIXOR นะครับ World Index ก็คือเฉพาะตลาดที่พัฒนาแล้ว ไปดูไส้ในแบบเร็วๆนะครับสำหรับ iShares MSCI All Country Weight Index นะครับคือรวมพัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนาเข้าด้วยกันนะครับ ค่าใช้จ่ายต่ำครับ 0.32%นะครับ แล้วก็ number of holding เนี่ยถือหุ้นอยู่เกือบ 2,000 กว่าตัวนะครับสัดส่วนก็ทราบกันดีนะครับ ก็weight ไปตามน้ำหนักโลกนะครับ ใครมีบทบาทในเวทีโลกเยอะ ก็จะถือหุ้นตัวนั้นเยอะนะครับ ไปตาม Index เลยนะครับ ไม่มีการ deviate ไม่มีการ active selection นะครับ ผลตอบแทนต่อปีนะครับ ย้อนหลังตั้งแต่ตั้งนะครับ ประมาณปี 08 นะตกประมาณ 13-14 ปีนะครับ ต่อปีได้ 7.18 นะครับ อันนี้คือ pure ๆเนาะ แต่ถ้าหักค่าธรรมเนียมในประเทศของเราไปอีกหน่อย เอาให้สัก 0.5 เลย มีการเทรดระหว่างทางหน่อยนึงนะ ก็ต่อปีก็ได้ประมาณ 6.5%นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็มีการกระจายตัวดีนะครับ ถือน้ำหนักตามเท่าโลก แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้กระจายความเสี่ยงในระดับสากลได้สำหรับพอร์ตลงทุนระยะยาวนะครับ deviation น้อยมากนะครับ benchmark เนี่ยเผลอๆจะเหวี่ยงไปทางชนะด้วยซ้ำนะครับไส้ในก็คือว่ามีน้ำหนักตามหุ้นประเทศพัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนารวมกันนะครับ ก็คือจะมี US ประมาณเกือบ 60% นะครับ EM เนี่ยจะมีตัวที่เป็น China เข้ามาด้วย สังเกตเดี๋ยวกองที่ 2 นะครับ ตัวที่เป็นทหารไทยเนี่ยเฉพาะ Develop Market จะไม่มีจีนนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจและมีมุมมองว่าจีนน่าจะมามีบทบาทมากขึ้นในช่วง 10 ปีจากนี้ 20 ปีจากนี้เนี่ยการลงทุนใน World Index ที่รวม Emerging Market น่าจะทำให้ท่านตอบโจทย์มากกว่านะครับ sector นะครับก็ไปตามน้ำหนักโลกเลยครับ อันนี้ไม่มี deviation ใดๆทั้งสิ้นนะครับ Beta กับ S&P 500 คือWorld Index ตัวเนี้ยเทียบกับ S&P 500 แล้วมันวิ่งไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าวิ่งไปด้วยกันประมาณ 96%นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สามารถลงทุนแทนกองที่ท่านอยากจะลงตัว S&P 500 เพียวๆได้นะครับ วิ่งค่อนข้างไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันนะครับ เผลอๆจะกระจายตัวกว่านิดหนึ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายต่ำอย่างที่ทราบกันดีนะครับ อันนี้เป็นกองที่แบบ ลงแล้วลืมได้เลยนะฮะ แล้วก็ติดตามสถานการณ์โลกเอานะครับ พอมันเริ่มแย่เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวจังหวะที่เราซื้อเพิ่มมากกว่าขายนะครับ เพราะเราลงทุนยาวอยู่แล้วนะฮะ ไปดูตัวที่ 2 ครับ ทหารไทยนะครับ สั้นๆ World Equity นะครับ ตลาดพัฒนาเท่านั้น 0.30% นะครับ Expense Ratio ต่ำลงไปอีกนะฮะ แล้วก็มีการกระจายตัวนะครับ ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ เน้นประเทศพัฒนาแล้วไปดูกันที่ US นะครับ ประมาณ 65% สูงกว่าเมื่อสักครู่สักหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่มีประเทศจีนหรือ Emerging อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะตัดได้ว่าถ้าท่านเชื่อใน Develop Market ขอประเทศพัฒนาแล้วเท่านั้นก็ลงในทหารไทยดีกว่านะครับ เทคโนโลยีเหมือนเดิมนะครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ weight ไปตามน้ำหนักโลก อันนี้ไม่น่าจะต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น 2 ETF ที่อยู่ใน 3 กองแรกนะครับ ก็คือว่าปัจจัยแรกในการตัดสินใจก็คือว่าถ้าท่านอยากไปทั้ง Develop Emerging ก็ไป 2 กองแรกนะครับ World X กับเกียรตินาคิน แต่ถ้าท่านอยากเอา Develop อย่างเดียวก็ไปทหารไทยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าตัวที่เป็น hedging นะครับ ค่อนข้างแตกต่างกันนะ ถ้าท่านมองว่าอยากจะป้องกันความเสี่ยงค่าเงินแบบแน่นๆหน่อยนะ แบบเอาแบบปิดความเสี่ยงตรงนี้ไปเลยเนี่ย ก็ตัวเกียรตินาคินน่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะเขาตั้งชื่อมาว่า hedge เนอะเพราะฉะนั้นต้อง hedge 90% ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น KWORLDX เนี่ยจะเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนก็คือประมาณ 50-100% ตามจังหวะช่วงนะครับ บาทแข็งบาทอ่อนนะครับ แต่กองที่ต่างไปอย่างชัดเจนนะครับ คือทหารไทยเนี่ยคือไม่ hedge นะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนแล้วเนี่ยต้องมีมุมมองว่าจากจุดที่ท่านลงทุนไปบาทต้องอ่อนนะ เพราะว่าถ้าบาทแข็งนะลงไปตอนซื้อไปเนี่ย31 นะ แล้วตอนขายกลับตอนเกษียณบาทเหลือ 29เงี้ยท่านอาจจะขาดทุนค่าเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนที่ตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเราอยากปิดความเสี่ยงก็ไปเกียรตินาคินดีกว่า แต่ถ้าอยากให้ผู้จัดการกองทุนใช้ฝีมือ hedge unhedge hedge บ้างไม่ hedge บ้างนะครับ อาจจะผักบุ้งบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ก็อาจจะใช้ไปที่ KWORLDX นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งถ้าท่านเลือกแล้วว่าจะเป็น 2 กองบนเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่างกันถึงแม้จะรวมแล้วเท่ากันนะ จะมีที่ต่างกันก็คือว่าตัวกสิกรเนี่ยจะคิดตัว front end นะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนเป็นสายเทรดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าท่านเป็นสายเทรดอยากพักอยากเข้าอยากออกอยากพักเนี่ยเอาไปเกียรตินาคินน่าจะเหมาะกว่า แต่ถ้าท่านอยากซื้อทีเดียว แล้วถือยาวๆ ปีที่2เสียเฉพาะ man fee ที่ต่ำกว่าเนาะปีที่ 3 ถือเสียเฉพาะ man fee ปีที่ 4 เสียเฉพาะ man fee เนี่ย 0.35 ในระยะยาวมันก็ต่ำกว่า 0.50 นะครับ ถ้าท่านซื้อแล้วถือยาวๆเนี่ยก็กสิกร แต่ถ้าท่านซื้อแล้วมีออกมีพักบ้างก็เกียรตินาคินนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตัดสินใจง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะไป Global Equity Passive แบบเริ่มได้เลยนะครับ เราไปดูข้อดีข้อเสียสรุปสุดท้ายนะครับ ข้อดีของการลงทุนใน Global Passive เนี่ยมันก็มีลักษณะที่ว่าไม่ต้องคิดเยอะนะฮะลงทุนในหุ้นโลกได้ทันทีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้มันสะดวกมากๆแล้วครับ เรื่องภาษีท่านไม่ต้องคำนึงถึงนะครับ เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เลือกเอาตามที่เราสบายใจ กลุ่มประเทศก็เลือกได้ตามความสบายใจเลยนะครับ ความเสี่ยงน้อยกว่าเพราะมันกระจายสุดๆแล้ว ถือ 2,000 กว่าหุ้นนะฮะ มันก็ค่อนข้างกระจายไปในตัวแล้ว ความเสี่ยงเพียงอย่างเดียวคือเรื่องของ macro เท่านั้นเอง คือว่าเศรษฐกิจมันจะซบเซาไหม ท่านจะถือแล้วก็ขายไปก่อนจังหวะที่มันเหมาะสมหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับถือยาวไปไม่ต้องคอยดูนะครับ ไม่ต้องมาตื่นเต้นตกใจ คุณเคที่จะพูดอย่างนั้นบิตคอยจะเป็นอย่างนี้เทสลาอีลอนมัสจะพูดยังไง ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะเราถือในเกือบจะทุกตัวที่เป็นบริษัทชั้นนำของโลกแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายต่ำนะครับ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับกองที่เป็น Global Equity Passive นะครับ เป็นที่พักในยามไม่มีเวลาไม่มีไอเดียหรือธีมที่ชัดเจนนะครับ เป็นธรรมดาครับเวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็ไม่ได้จะเลือกทั้งเป็นทั้งพอร์ตเป็น Global Equity Passive นะครับ เราอาจจะมีส่วนที่เป็น Active เป็น Satellite เป็น Thematic ได้บ้าง แต่พอท่านลงทุนธีมเหล่านั้นเสร็จแล้ว take กำไร profit มาเสร็จเนี่ยไม่ใช่เอาเงินไปพักไว้ในตราสารหนี้หรือว่าเงินสดนะครับ โดยเฉพาะคนที่อายุยังไม่เยอะมากเนี่ยการพักใน global passive ก็เป็นวิธีการคิดแบบหนึ่ง เพราะว่าเราจะยังเติบโตได้ตามการเติบโตของโลกของหุ้นโลกเนาะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไป take ความเสี่ยงเพิ่มในพวก thematic หรือพวก sector fund นะครับเอาไว้เป็นจุดพักรบก่อนได้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสำคัญของการทำโปรเจกต์ของชีวิตเนี่ยก็กลับมาพักที่ global equity passive ก่อนไม่ต้องไปรีบ thematic มาก เดี๋ยวปวดหัวเป็น 2 เท่านะครับไปดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ ท่านจะไม่ได้โชว์ Facebook นะครับว่าลงกอง global equity passive แล้วผลตอบแทนชนะเพื่อนไม่มีนะครับ ท่านจะเนิบๆอยู่เงียบๆนะครับ จะโชว์ได้นิดนึงตอนที่ตลาดมันลงหนักๆ แล้วบอกโอ้ฉันเท่มากฮะอยู่ใน passive investment นะครับ ลงจะลงไม่หนักเท่าพวก thematic หรือพวกที่เป็น sector fund นะครับตะกร้าใหญ่อาจจะไม่สะท้อนทิศทางใดชัดเจนนะครับ Bitcoin มาคริปโตมา FinTech มาเทคโนโลยีจีโนมาพอร์ตท่านอาจจะแบบไม่หือไม่อือเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเศรษฐกิจโลกเคลื่อนตัวไปทิศทางที่ดี ออกจาก recession เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้ ท่านจะเป็นพอร์ตที่ perform ได้ค่อนข้างเสถียรแล้วก็มั่นคงนะครับ อาจจะแบบน้อยหน้าเพื่อนโชว์พอร์ตไม่ได้นะฮะ แต่ว่าพอร์ตเราก็โตเงียบๆนะครับ ข้อ 3 นะครับ FA สูญเสียรายได้นะครับ เพราะว่ากอง Passive เหล่านี้ค่าธรรมเนียมทั้ง Front ทั้ง Man Fee เนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ net net to ลูกค้าเลยนะครับแซวเฉยๆนะฮะไม่มีนัยยะอะไรนะครับ ก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจจะไปลงทุนหุ้นต่างประเทศผ่านกองทุนรวมนะครับจัดพอร์ตเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็ยังต้องมีเป็นส่วนจำเป็นสำหรับนักลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับหรือว่าจะเป็นการวางแผนเกษียณก็ดีเนี่ยการเติบโตของหุ้นเนี่ยยังไงก็ดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆเสมอในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะพอได้ข้อสรุปสำหรับการเลือกกองทุนในเบื้องต้นนะครับไม่ได้แปลว่าต้องลงอย่างนี้ตลอดไป ถ้าท่านมีเวลามากขึ้น ท่านมีข้อมูลมากขึ้น สามารถศึกษากองทุนอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยท่านก็สามารถตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Active บางส่วนก็ได้นะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็น Thematic บางส่วนก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่ากัน แต่การเริ่มด้วย Passive Global เนี่ยน่าจะช่วยให้ท่านสามารถมีก้าวแรกที่แข็งแรงและก็มั่นใจได้นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ถ้าท่านมองว่าคอนเทนต์ตรงนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์คุยกันก็ได้นะครับเผื่อมีกองทุนไหนเนี่ยที่ผมตกหล่นไปแล้วก็มีความน่าสนใจใกล้เคียงไม่แพ้กันเนี่ยผมจะได้ไปเก็บมาแล้วก็ทำการบ้านเพิ่มเติมให้ท่านมีข้อมูลที่ครบมากขึ้นครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ